จบลงไปแล้วนะครับสำหรับศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 นะครับปรากฏว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยทำได้เพียงแค่รองแชมป์เท่านั้นนะครับต้องบอกว่าเรื่องราวของการลงเล่นทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเราได้เห็นอะไรหลายอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของทีมชาติไทยนะครับแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ชุดหลักชุดใหญ่ซะเลยทีเดียวแต่ด้วยสิ่งต่างๆที่มันเกี่ยวข้องเราจำเป็นจะต้องพัฒนาทีมต่อไปนะครับและต้องยอมรับในเรื่องของผลการแข่งขันรวมไปถึงการมองหาถึงข้อบกพร่องที่มันเกิดขึ้นกับทีมชาติไทยมีหลายอย่างเลยนะครับที่เกิดขึ้นกับทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์นี้ อย่างหนึ่งเวียดนามแม้ว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเรื่องของผู้ตัดสินเนี่ยเอ็นเอียงไปทางเวียดนามนะครับแต่ว่าเมื่อเล่นกันในเกมแล้วในฐานะเราเจ้าบ้านเราก็ควร คุมสถานการณ์เกมให้อยู่สำหรับเกมนัดชิงชนะเลิศนัดที่2นะครับและอย่างหนึ่งก็ต้องชื่นชมเวียดนามว่าพวกเขาสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศและสามารถคว้าแชมป์ได้พวกเขาไม่แพ้ทีมให้กับพวกเขาไม่แพ้กับทีมคู่แข่งเลยนะครับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดมันก็ทำให้พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ได้และเป็นแชมป์ที่พวกเขาสมควรได้นะครับถ้าว่ากันจริงๆแล้วขณะเดียวกันทีมชาติไทยผลงานเนี่ยถ้าดูกันในเรื่องของผลงานเราก็ต้องยอมรับมุมหนึ่งว่าแม้ว่าทีมชาติไทยของเราจะเล่นได้ดีนะครับ ส่วนตัวแล้วทุกคนเชียร์ทีมชาติไทยหมดนะครับผมเองก็เชียร์ทีมชาติไทยแต่ว่า ในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเรามีหลายๆจุดเลยนะครับที่เราโกงความตายกลับมาได้เรามีเวลาที่ เป็นเวลาที่โชคดีของเราและมีหลายๆปัจจัยที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับบวกกับสถานการณ์ของการบุกไปแพ้นอกบ้าน2เกมเนี่ย ในรอบน็อกเอาท์เนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าทีมชาติไทยของเรามีงานเร่งด่วนที่ต้องทำนะครับแบบเร่งด่วนในช่วง 1-2 ปีนี้เพราะว่าผู้เล่นแกนหลักๆอย่างพวกชนาธิป สรงกระสินธ์ธีราทรบุญมาทันสารัชอยู่เย็นหรือแม้กระทั่ง รายอื่นๆนะครับก็จะเลิกลาจากการรับใช้ทีมชาติไปด้วยวัยที่ สมควรนะครับในเรื่องของการที่จะ บอกลาทีมชาติไทยไปคืออาจจะเล่นได้นะครับอาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยถึง90นาทีนะครับแล้วเด็กๆรุ่นนี้ที่เราเห็นในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยก็จะก้าวขึ้นมาเติบโตเป็นนักเตะตัวแทนทีมชาติไทยชุดใหญ่ในช่วง 1-2 ปีที่จะถึงนี้นะครับเวลาแบบนี้แหละในเรื่องของทัวร์นาเมนต์นี้เราได้เห็นนักเตะหลายๆคนเลยนะครับว่าคนไหนสามารถไปต่อได้คนไหนยังต้องกลับไปต่อแถวใหม่เพื่อพัฒนาฟอร์มตัวเองในวิธีการเล่นในเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจนักเตะหลายคนอายุน้อยนะครับหลายคนอาจจะโดนตำหนิเยอะมากแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วถ้าเราไม่ให้เกมนานาชาติของพวกเขามันก็จะไม่ได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะไม่ได้เห็นการเติบโตของเขาเลยนะครับทัวร์นาเมนต์นี้หลายคนผิดหวังเรื่องของผลการแข่งขันก็มุมนึงนะครับเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยมันต้องทำให้ถึงเป้าหมายที่วางไว้แต่ว่าเราก็ได้สิ่งอื่นๆกลับมานะครับเช่นสิ่งที่เห็นก็คือการได้เห็นนักเตะหน้าใหม่ๆนะครับการได้เห็นคู่แข่งว่าเขาพัฒนาไปแค่ไหน การได้เห็นการบริหารจัดการนะครับเรื่องสำคัญเลยนะครับหลังจากนี้ก่อนคัดเอเชียนคัพ 2027 รอบ 3 นะครับเรื่องสำคัญเลยคือเรื่องของการบริหารจัดการฟุตบอลลีกนะครับ คือฟุตบอลลีกเนี่ยมันมีส่วนที่ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยได้ตัวผู้เล่นผมไม่ได้หมายถึงที่จะได้ถึงตัวผู้เล่นในเกรด A ที่จะเข้ามาสู่ทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนแต่ว่ามันควรมีผู้เล่นที่เป็นทางเลือกมากกว่านี้นะครับในการที่จะดึงเข้ามาสู่ทีมนะครับเพราะว่าผู้เล่นในกลุ่มที่เราต้องการทดลองเนี่ย ที่จะใช้เนี่ย มันจะต้องได้ในหลายๆมุมนะครับบางคนมาในทีมชุดนี้เนี่ยมาเพราะว่า เป็นตัวเลือกที่2ที่3แล้วนะครับ แต่อิชิต้องใช้เพราะว่าเมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยมันไม่มีก็ต้องใช้แบบนี้ครับก็ต้องฝืนไปในสภาพแบบนี้การบริหารจัดการลีกนะครับไม่จำเป็นต้องหยุดลีกนะครับ ไม่จำเป็นต้องหยุดลีก ในช่วงเวลาของการแข่งขันรายการนี้แต่ว่าการจัดการโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในลีกนะครับอย่าให้มันไปกระทบในเรื่องของ ในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียน 2027 รอบคัดเลือกรอบที่ 3 ที่จะเริ่มออกสตาร์ทตั้งแต่เดือนมีนาคม 67 นะครับเราประเดิมกับศรีลังกาก่อนวันที่ 25 มีนาคมนะครับแล้วเดี๋ยวนัดที่2เนี่ยในช่วงวันที่ 10 มิถุนายนเนี่ยบุกไปเยือนเติร์กเมนิสถานนะครับแล้วหลังจากนั้นมาช่วงเดือนตุลาคมก็จะมาเจอกับทีมชาติไต้หวันนะครับด้วยการบุกไปเยือนนะครับอันนี้แหละครับคืองานที่มันจะต้องเป็นบันไดเกี่ยวข้องกันนะครับถ้าไล่ดูไทม์ไลน์แล้วเนี่ยย้อนกลับไปดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับทัวร์นาเมนต์นี้เราเห็นข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นก็ต้องเอาไปปรับจูนแก้ไขหลายๆคนอาจจะพูดถึงเรื่องผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่ตัดสินไม่ค่อยดีนักนะครับแต่เราต้องพยายาม เล่นในแนวทางของเรา ให้เหนือสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเรื่องของสภาพแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับทุกๆเกมเราต้องเจออยู่แล้วนะครับความผิดพลาดของผู้ตัดสินมีอยู่แล้วนะครับผิดพลาดแบบไหนว่ากันอีกทีนึงแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อเราคุณภาพผู้เล่นเหนือกว่านะครับในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนเนี่ย แต่เราไม่สามารถ control สถานการณ์ให้อยู่ในมือของเราได้นะครับแม้กระทั่งช่วงของเหงียน ซวน เซินเนี่ยมีการบาดเจ็บออกไปเขาใช้ผู้เล่นเวียดนามล้วนเราก็ยังกดเขาในพื้นที่สุดท้ายที่จะเข้าทำเนี่ยไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นงานหนักของมาซาดะอิชิเหมือนกันนะครับก่อนที่จะถึง เอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 3 ในช่วงเดือนมีนาคมอาจจะได้ตัวหลักๆกลับมาแต่ฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาที่มีโอกาสที่จะมีการบาดเจ็บได้การหมุนเวียนตัวผู้เล่นแบบนี้ถือว่าสำคัญนะครับแล้วรายการนี้เราต้องมานับกันเลยนะว่าได้ใครมาบ้างนะครับโดยเฉพาะดาวเด่น1คนที่ผมยกย่องเลยนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ เป็นเบนจามินเดวิสนะครับ เขาเป็นผู้เล่นที่สร้างความ แตกต่างในทัวร์นาเมนต์นี้จริงๆนะครับรวมไปถึงศุภณัฏฐ์ เหมือนตา แต่ว่าศุภณัฏฐ์เนี่ยพอผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์น้องอาจจะมีอาการป่วยเข้ามาเกี่ยวข้องสภาพร่างกายอาจจะไม่ได้ 100% มากนะครับแต่ก็ต้องปรับอยู่ดีนะครับสำหรับศุภณัฏฐ์ เหมือนตาทีมชาติไทยพอเจอเกม pressing หนักๆมีปัญหาเหมือนกันนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่จะต้องไปแก้ไขไปปรับปรุงกันต่อไปนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับตามเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปนะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันก็ต้องแก้ไขนะครับอย่าปล่อยเลยปล่อยผ่านนะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับโควต้าฟุตบอลโลกเนี่ยที่หลายคนคาดการณ์ว่าพอมันเพิ่ม8ทีมครึ่งแล้วเนี่ยทีมชาติไทยมีโอกาสมากขึ้นอย่าลืมนะครับว่าชาติอื่นก็เริ่มปฏิบัติในการพัฒนาเช่นเดียวกันรวมไปถึงการโอนสัญชาติเอ่ยการหาลูกครึ่งเอ่ยนะครับหรือว่านักเตะที่มีเชื้อสายตามบรรพบุรุษเอ่ยเข้ามาสู่ทีมชาติความยากง่ายของเกมแข่งขันเนี่ยมันก็จะพัฒนายกระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับฟุตบอลหลังจากนี้ไปเรามองภาพกว้างเราต้องพัฒนาโครงสร้างให้แข็งแกร่งและที่สำคัญคือการบริหารจัดการฟุตบอลให้มันลงตัวมากที่สุดนะครับไม่ให้เกิดเป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบแต่ถ้าจะให้ได้เปรียบทีมชาติไทยควรที่จะได้เปรียบในอีเวนท์ที่สำคัญและไปต่อได้อย่างสะดวกโยธินนะครับฝากให้กำลังใจทีมชาติไทยกันหลังจากนี้นะครับในการแข่งขันเอเชียนคัพ 2027 รอบเลือกโซนเอเชียรอบ 3 นะครับและฝากด้วยนะครับฝากเข้ามากดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามช่อง LINE-UP คลับของคนตัวจริงด้วยครับ